Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะพบกับวงกระบองค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
เพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเข้าเพลงกันเลยดีกว่าไหมทุกคน
ฮะ ทำไมวันนี้รีบจังวะ
ไม่เจอคือเข้าเพลงนี่หมายถึงจะพูดถึงศิลปินก็คือพูดถึงน้องไฮฮอตคือเราไม่เคยทำเพลงน้องเลยเนาะ
อ่า เคย
หมายถึงตัวเราเพราะตอนนั้นเธอทำคนเดียวใช่ไหม
เคย
เฮ้ยเราไม่แน่ใจว่าเราทำปะวะเราทำด้วยมั้งเราทำด้วยทุกคน search เจอละโอ้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำเพลงของเพลงน้องเลยใช่ไหมมีแต่แบบไป
ใช่
feat หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำเพลงน้องกันเลยดีกว่านะคะชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่ดีเลยวงเล็บเธอแม่งดีเกินสรุปไม่ดีหรือดีเกินวะ
ก็คือเธอดีเกินไปซึ่งมันไม่ดีเลย
เราไม่ดีเลยหรือเปล่าแต่เธอดีเกิน
ไม่รู้อันนี้เราต้องฟังอันนี้เราไม่รู้
แต่สำหรับเราอ่ะคือเธอไม่ดีเลยแต่เราอะดีเกิน
โอ้ยกูจะบ้าตายดูเอาแล้วกันนะคะทุกคลิปเป็นยังไงโอเคมาเพื่อการเสียเวลาเราไปฟังกันเลยนะคะทุกคนไป
โอ้โห มายังโหด
แต่เราชอบนะ
ไฮฮอตแม่งหล่อนะ
ไม่ดีเลยนะ
ที่เธอแม่งดีเกิน เราแบบนี้บ้างไหมที่รัก
ทำทุกอย่างด้วยกันใช่ไหม
เออ เรามีอะไร
แต่เราไม่กินเหล้าไง
เรามีอะไรให้เธอทำเยอะเลย ที่เธอไม่เคยทำอ่ะ
ไม่ดีเลยนะ
บอกสิ
ที่แก
ที่แกใช้
ว่าเธอนั้นยังรัก บอกมาดังๆแค่เธอบอกให้ฉันฟังฉันจะปล่อยให้มันพังโอเคก็ตามงั้นเธอเป็นงี้ตลอดเธอชอบบอกรำคาญฉันมอฟักไม่เป็นไรเธอฟังนะเอาเธอกลับมามันคงไม่เกินกำลังฉันตอนนี้เราพังยับภาพมันยังชัดฉันให้เธอไปกับใครในทางนั้นถึงจะบอกให้ไปแต่ในใจมันยังลังฉันไม่ไปบีบไม่เข้าไปบังคับเรื่องของเราจะรู้แค่เราฉันจะ
โอ้โห
เอ้ย
เก็บเป็นความลับแค่อยากรู้ว่าในใจเธอยังต้องการฉันเหมือนกับวันแรกที่เจอกลายเป็นที่แย่ที่เดิมฉันโคตรเสียใจฉันมันแย่ที่เมินความรู้สึกของเธอในวันแรกที่เคยรักกันที่มันพังเพราะฉันทำไงล่ะ
ที่บอกใช้อารมณ์นี่หมายถึงฝั่งไฮฮอตใช้อารมณ์ปะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
แต่ feel เต็มมาก
ใช่ถึงบอกว่าใช้อารมณ์ไงที่เขาบอกว่าไม่ดีแล้วที่ใช้อารมณ์ แกไม่เสียใจเหรอ อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
เห็นแล้วอยากปาร์ตี้
เขาให้โฟกัส MV แบบว่าดราม่าเบาๆ มีปาร์ตี้เฉย นั่น
ยังจำเมโลดี้ของเพลงที่ร้องกันกับเพลงที่ได้ชมว่ามันเฉพาะจังจะมีกี่เพลงของฉันเธอพร้อมฟังทำไมตอนเลิกกันไม่เคยถามว่าพร้อมยังฉันมีศัพท์ใช้กับเธอเฉพาะทางใครจีบเธอฉันเอาตีนกระเทาะค้างเพลงนี้แล้วจะไม่มีทางจะร้องทันฉันอยากให้เธอกลับมาอยู่ทะเลาะกันก็เพราะมันดีกว่าการไม่มีเธอเลยฉันยังจำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เธอเคยขอโทษและกันที่ฉันทำมันเกินเลยแค่มีความรู้สึกเดิมๆอยู่กับคนเดิมๆให้ทำยังไงได้ก็คนมันเคยฉันกับเธอไม่ใช่บังเอิญเจอยังมีขาคู่เดิมให้เธอเกยฉันแม่งไม่อยากจะเกลียดเธอ
อืม
หาคู่เดิมให้เธอเกย
เลย
เป็นไงล่ะ2 เดือนผ่านไป
เข้าสูตรอะเข้าสูตรเลยอะ <laughs> เพลงนี้ เข้าสูตรผู้ชายอกหักอะ ฟังเขาคิดถึงตัวเองสมัยก่อนว่า โคตรขี้โวยวาย
ไม่ต้องรู้หรอก
ฉันอยู่กับใจที่มันยังขาดรักมันก็ไม่มีใครมาเข้าใจว่าทำไมต้องอะไรกับแฟนเก่าขนาดนั้นทั้งที่ฉันก็เป็นคนปล่อยให้เธอไปจากฉันเธอแม่งดีกันกว่าจะอยู่กับคนบาปๆและฉันก็คงไม่อาจปล่อยให้เธอต้องลำบากฉันดีใจนะที่เห็นเธอมีความสุขทักกันมาบ้างก็ได้ตอนที่ฉันนั้นยังอยู่เพราะแม่งไม่ดีเลยมันต่างจากตอนที่ฉันเคยมีเธอตอนนั้นมันมีความสุขชะมัดก่อนเวลามันจะหยุดชะงักหวังว่าเธอคงมีความสุขตรงนั้นกับเขาละมั้งฉันก็ขอให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างสบายและไม่ต้องสนใจว่าฉันจะเป็นหรือจะตาย
อืม
อารมณ์มาเต็มอ่ะ
คือรู้ว่า highhot นี่เจ้าพ่อเพลงอกหักมาก
เนาะ
คือแบบ feel เขาเต็มอ่ะเขาดูอินแบบ มันคือเรื่องจริงวะ เขาน่าจะแบบเอาเรื่องจริงจากตัวเองมาเขียนอ่ะ
เนาะ
แล้วดูอินสัตว์อ่ะ
นี่เป็นสิ่งที่เราคิดไว้จริงๆที่บอกว่าอะไรนะก็คือไม่ดีเลยเธอแม่งดีเกินไปโอเคเดี๋ยวไปฟังกันใน recap นะคะตามมาเร็วๆค่ะ
ตามไป recap ด้วยนะทุกคน